นะ
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มพ่อแม่พี่น้อง เป็นหน่อไม้ต้ม มามามาเข้ามากินข้าวนำกัน
บ่กินพี่น้อง สบายดี แต่ว่าบ่กิน <laughs> อิ่มนะพี่น้อง วันนี้ใจกูอันนี้ ให้กำลังใจผัวกิน เอากินดี
โอ้ปลาซิวเข้า ตัวใหญ่ๆ
ๆอืม มันกินข้าวอะไรบ่กินแล้วอิ่มแล้ว แซ่บอยู่บ่
อืม อืม อร่อยอร่อย
ถือปลาซิวเขามาตั้งแต่ ตลาดแต่หลายมื้อละ ซื้อมาไว้กิน อันนี้สิบ่ได้ กินอิ่มแล้วก็ได้บ่อยาก เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนั่งกิน เด้ตำแจ่วอัน มากินกับสปริงโด ตำใบพัทยา
อืมเจ็บ กกแข้ว
เป็นที่สั่งกกแข้ว
มันไข่เป็นยังไงยากพ่อแม่พี่น้อง
กินอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เอาเป็นตามไม่หนู
น่ะ
มีกลางส่วงมันได้พ่อแม่พี่น้อง ต้องออก พึ่งขาวให้นะแม่เปิด
อย่างมีกะนี่ติดกะ
อืม
บ่กินเดี๋ยวนี้นั่งอยู่ซื่อ
ตาไม่ค่อยเห็นหู
กิน สบายดีเด้อพี่น้อง มากินข้าวแกงปลาน้ำเพิ่นเด้ออันนี้บ่ได้กินอิ่มละ กินพันปลาอิ่มแล้วก็ได้บ่อยาก มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องลูกหลาน หมู่คู่ ทั้งลูกทั้งหลานนี่แหละ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเนี่ย ทั้งป้าทั้งลุงแม่นบ่
อืม
นั่งมึงนั่งกินข้าวก่อน แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม
แซ่บแต่พ่อแม่พี่น้อง
ปลาซีอ้าวตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง
อืม
จับเพิ่นเบิ่งเด้อหางนี่ นี่หางนี่จับเพิ่นเบิ่ง
เนี่ย ตัวใหญ่ๆแต่พ่อแม่พี่น้อง
เออ ปลาซิวอ้าว ปลาซิวเขาเนาะ
อืม
ซื้อมาทงสามดอนปลายพี่น้อง แซ่บอยู่ดอกปลาอัน มื้อหน้าซื้อปลาดุกมาอีกก่อน ปลาดุกก็แซ่บอยู่ มาป่นกินเนาะ
อืม
หอม ผู้ขาสองวันนะบ่สบายพี่น้อง ปึดเลือดอะไรในตน สองวัน เลือดก็บ่ค่อยดี นะ
อืม
เป็นเลือดบ่ดีค่อยนะอันเลือดจาง เลือดจากลง จุดขีดจุดร้อยอยู่
แก่มาก็เป็นเบิดแหละพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าไผดอก
สอง สองวันพี่น้องบิเลือดดุดร้อยนี่ ผมม่วนเนาะในกระโตแบบว่าไม่เมื่อย อันนี้เป็นลาย อันนี้เป็นหน่อยเลือดก็ได้บ่เท่ากัน
อืม
จังว่าได้กินน้ำโคกน้ำยางใส่เรื่อยๆ กินยา
โอ้หนาวแฮงมื้อนี้
ทั้งน้องเป็นอากาศ หลบหลบเช้าอ่ะ
อืมลบสาว
หนาว เย็นร่มเพาะอีกพี่น้อง ร่มบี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  บ่ได้ออกไปใช้สองวันน่ะตั้งแต่วันศุกร์มาน่ะ นี่บ่ได้ออกนอกออกหน้าเลยอยู่ในเรือนหมอดกระดาน
อืม
อุ่นรถได้ล่ะ
หมดแล้ว
รถก็อุ่นในกระลาน่ะ รถอีนางใหญ่เอามานี่จะไปปาไว้ใส่ ต้องได้เปลี่ยนขับไปการนำนั่นนี่ยันรถ จอดไว้หลายอย่ามันตาย
ไปซะกูแม่งเลย ไปขี่ไปตลาดตะลีตัวน้อง
จะได้ลูกสาวว่าจะไปอีกเนี่ยเอารถมาอีกว่าอีกคันหนึ่งเป็นสี่เลยเพื่อน <laughs>
มีรถหลายก็ตัวเสีย ประกันภัยหลายพ่อแม่พี่น้อง
กันไฟหลาย
อยู่เมืองนอก
สี่ขั้นหาขั้นกับอีหน่อยมันก็เอาไป
อืม
เป็นห้าขั้นจ้ะ ซื้อมา คันบอกให้นะแกะก็เป็นหกขั้นเจ็ดขั้นน่ะเด้ นะ เอาไปถิ่มน้ำ <laughs> น้ำเขามีซอง เอาที่มีลายโผดคนหน่อยก็ใช่ลดลายเปลืองประกันภัย เปลืองประกันภัยนะเปลืองป้ายซื้อป้ายอีกสี่คันสี่คันก็สี่ร้อยปลาย
<coughs>
อืม ปีสิมากลัวแล้ว รถใหม่มันแพงเนี่ย สองดอกนั่นบ่
อืม
ชาน้องนา แพง ป้ายสองดอกไอ้พอ หน่วยชมบ่กินกินแต่ปลาบ่เนี่ย
จำเจ้าเหนียวน้ำละ <laughs>
หน่วยผสมใส่ซื่อบ่เนี่ย เรากินข้าวแซ่บๆผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งเราเด้อพี่น้องง่ายใส่ง่ายใส่นี่
แล้วกินข้าวแซ่บผมแม่พี่น้อง
นี่กินบ่แซ่บปานใดบ่ได้กินข้าวมื้อแล้วมันกินแต่ผัดข้าวปุ้นซื่อๆพันปลาผัดข้าวปุ้นแต่เช้า
ปลาก็ตัวใหญ่ๆปลาซิวอ้าวซิวเข้า
ตัวนี้ก็สู้ขี้หมู
อืมอืมแซ่บหลาย
อยู่บ้านนี่บ่ค่อยได้กินปลาซิวปลาเซา
โอ้ยเป็นหวัดบ่แม่นเป็นหวัดเลยพ่อแม่พี่พี่น้องกินข้าวแล้วมันจักมาอะไรมันร้อนเนาะ
อันนั้นล่ะเป็นหวัด
อืม
กินข้าวแล้วเป็นอยากกินเมี่ยงอยู่ <coughs> เมี่ยง
ม่วงเนี่ยเบิดกินส้ม
บ่เมี่ยงเขามื้อนี้บ่อยากเมื่อวานน่ะอยากสมกัดกินหน่อยหนึ่งเลยก็อยากแล้วจะกินน่ะนะอยากสมมื้อนี้บ่อยาก
ซื้อม่วงมาวันเบิดสิบดอลปลายเนาะ
สิบเอ็ดดอล
อืม
บักม่วงครบเพาะพี่น้องกิโลพาวหนึ่งห้าดอลบ่
ห้าดอลปลายห้าดอล
ซื้อมาสองพาวพอดีสิบดอลสิบดอลสิบเอ็ดดอลแต่เพราะว่าสองพาวพาวหนึ่งดอลห้าดอลห้าสิบเนาะ
ห้าสิบ อืม
บักพร้าวเออบัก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 อันม่วงมันพวกครบเพาะบ่ทันมีแก่นนะเอามากินกับสมมันก็อยากสมเด้ป่นปลาเขามักมักเลยป่นปลาดุกเขามักมักเลยเขาว่ากินคือว่ามันมันนัวจังไดบ่นัวนัว
มีไหม
เบิดมื้อกินข้าวปุ้นน่ะแล้วสามโมงสิบแปดแหละยังบ่เห็นหน้าแดดออกมาพี่น้องเอ้ย
โอ้น่าสโนลงอยู่มันลงบ่แห้งบ่แม่พี่น้อง
มันตกลงแล้วมันเป็นน้ำบ่
มันค่อยลง บ่
มันตกสองวันนี่ก็พอแห้งแล้วเนาะ
มันตกเขตอื่นในหลายมันยังเย็นแห้งโอ้ยกลางบ่
เย็น เจ้าเอ้ยใจเสือก็บ่อยากอุ่นนะคันว่าเย็นนั่นนี่
โอ้ยออกไปที่นอกเย็นบ่เย็น
ใครแต่ว่าบ่ได้ไปการ
อืม
อยู่เฮือน บ่ได้เฮ็ดบ่วันเสาร์สิมางาน
บ่ฮู้
เอาได้พร้อมปลาไว้ได้นี่อย่ามันเฮ็ดหั้นนะ
ต้องถามนายก่อน
มันให้เพียวส่งวันจันทร์ เพียวได้มันเฮาเฮ็ดบ่เฮ็ดเฮาก็ได้เงินอยู่นะเฒ่า
อืมขอโทษด้วย
เพราะว่า vacation ก็ยัง อาทิตย์หนึ่งอยู่
ก็เขาจะพักเลยล่ะ เรียกพร้อมไป ก็ได้ดอกเงิน
เอ้าคันมันบ่ได้พักวันเสาร์บ่ได้เฮ็ดก็เขาก็ไล่เงินให้อยู่ดี
มันก็จะจ่ายให้วะ
อ้าวก็จ่ายแล้วเนาะ
อืม มันก็ได้ไป
เฮาบ่ได้เฮ็ดก็ยาการนะเขาก็ไล่เงินให้เราคือเก่า เอาเงินปานเพราะว่าเว vacation ก็ ยังอาทิตย์หนึ่งในปีนี้นะ จะน้อยเดือนหกมาก็ได้อีกละสามสี่อาทิตย์
มันเป็นเนาะ
ได้สี่ได้แล้วเนาะเฮา สี่อาทิตย์แล้วเนาะ
อืม แต่แล้วเขาเปลี่ยนใหม่
อืมบ่เปลี่ยนเปลี่ยนแต่
มันได้ห้า เอาไปคือคือหก เศร้าหกปีมันมันได้หก ห้าทิศบ่ เขาว่ายังไม่ทันฮู้ดอก
ไปเช็คเพิ่นก่อน เช็คออฟฟิศเขาก่อน ได้หกได้เจ็ดก็ได้ ยังอันนั้น holiday เฮายังบ่ได้เอาเบิด
ส้มอร่อยพ่อแม่พี่น้องแกงเส้นหน่อไม้ส้มแซ่บ
เคยเห็นบ่แกงหน่อไม้ส้มใส่ข้าวเบื่อ
อืมเส้นเหนือแกงมันนะ
หน่อไม้ หน่อไม้ส้มเนี่ยมันมีข้าวเบื่ออยู่แล้วมันมีข้าวปลาอยู่แล้ว เขาก็บ่เคยเห็นอันนี้นะ ข้อยหาสิเห็นนี่นะ ทางบ้านข้อยใช้ข้าวเบื่อเด้อันใช้ข้าว ข้าวปลายเด้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ทางนี้จักเขาเอาใส่หยังบ่รู้
ใส่กัน
ใส่ข้าวไปแกงสิไปใส่จั่งใดล่ะมันมีข้าวเบื่ออยู่แล้ว
แต่ละภาคกินบ่คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินบ่คือกัน
เฮ็ดเองกินเองคือเขาจะถามเรื่องเหล้าหั่นน่ะ กินเบิ่งเอ้าเหล้าตัวนี้มินไผไหม้เจ้าของหมู่หัวขวัญว่าซั่น มันเป็นแนวนั้นว่าซั่นบ่พาไปต้องไหม้หม้อนี่ก็ว่า
มันก็หอม
อืม
แซ่บ ไม่หมอก
นี่ได้ไปแล้วหมอแซ่บมินคิว
อืมพอเอาเบิดปั้นนี่มันเอาอีกละ แซ่บแฮง
เราบ่ได้ปลุกบ่ได้เมาเท่าใดดอกแต่ว่าราคาแพงแท้ สองสามร้อย เราก็ต้มมันแบบเราเขาขายนะเราอันเขาขายอยู่ดาวนะก็เฮ็ดเองเป็นเอง ปั่นแป้งเองก็เคยเฮ็ดอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ เป็นในธุรกิจครอบครัวตะกี้ปั่นแป้งขาย
มันหลายแนวผสมนะแปลงครับ
มีหยังแหน่เจ้าผู้เคยเฮ็ด
เฮ็ดเขาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดอกมีฮอดเครือต้นหมา
บ่บ่ใส่ดอกหินคันแป้งเขาแซ่บมันแป้ง
เพิ่นเอามาตำใส่กัน หลายอย่างอยู่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้จื้อคัก
ถามนี่ข่อยนี่เป็นเป็นเป็นช่างแป้งเออถามข่อยนี่
เพิ่นนึงเฮ็ดเนาะ
สิเป็นตัวแนวอื่นบ่ได้ดอกสูตรข่อยนี่ก็เฮ็ดบ่ได้ใส่นะกระตุ้นมาสูตรพ่อสูตรแม่ข่อยเฮ็ดบ่ได้ใส่เครือต้นมาดอกมันมีเครื่องนางบานเครื่องนางหวาน
ถ้าเพิ่นมาใส่หยังมันหอมหมดนั่นได้
เครื่องอันนางหวานนะมันพายมันหวาน มันก็หวานเออเวลากินมันยังมีขมหวานนี่
แซ่บเนาะ
อืมกินเดาเราแป้งบางแป้งมันก็บ่ขมมีแต่ขม
อืมหาเบิดก่อนเบิด
บางบางแป้งแป้งเขาเจ้าก็เฮ็ดมีแต่ขมแม่นบ่
อืม
แป้งที่ข่อยปั้นนี่มันมีหวานเวลากินลงไปแล้วหวานหวานขม ขมหวานเผ็ดหึ่นเมา เอานักโดดเรื่องเมาน่ะสมขายราคาแพงนั่นน่ะ
แป้งเพิ่นก็มาตำเม็ดเป็นก้อนนะเนี่ยเป็นก้อนแล้วก็ตากให้มันแห้ง
สมก่อนสมก่อนถ้าข่อยบ่ว่าหรอกเฮ็ดเป็นอันนี้บ่เว้าหรอกว่าเท่าใดก็ได้เฮ็ดอะไรก็ได้แต่ว่าเฮ็ดเป็นอ้าวแม่นได้หลายแล้วตั่ว
สิบสี่
อืม
อ่ะรูปสุดท้ายจะคำ
เอาสิไปปิด
น่ากินยังไปเว้ายังไปก็ลืม
<laughs> เดี๋ยวเบิดเวลาติ
อืม
เอาปิดคลิปซะ
อืมอ่ะอิ่มพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทั่วมุมโลกเลยเนาะอยู่ดีแม่งบุตรสุขุสุขคนหายปัญญาลูกค้าบ๊ายบาย